หลังจากที่รับบทเกย์น้อย มาเป็นระยะเวลา มื้อหนึ่งเต็มๆล่าสุดครับพี่น้อง แบกรับภาระนั่นบ่ไหวครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพราะว่าเป็นหยังกลายเป็นคนดังข้ามคืนอีกแล้วครับ ดังเกินไป เพิ่นก็เลยออกมาประกาศครับพี่น้อง ออกมาประกาศว่าจังไดเนื่องจากผมดังเกินไป ออกทุกช่องข่าว โทรมาสนั่นไม่ได้หลับได้นอน ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ผมจึงขอยุติบทบาทเกย์น้อย และกลับมาเป็นคนปกติทั่วไปก่อนนะครับว่าซั่นเด้พี่น้อง เป็นจังไดครับ แบกรับภาระการเป็นเกย์น้อย อันหนักตึงนี่บ่ไหวพี่น้องคักบ่บาดที่เนี่ยบทบาทของเกย์น้อยมันหนักเกินไปซะแล้วบ่ว่าสิเป็นอินฟูบ่ว่าสิเป็นช่องข่าวแต่ละช่องบ่ว่าสิเป็น FC พากันจดจ้องจ้องเนี่ยพากันอยากกู้ความจริงย่างไปใส่ไผก็ถามครับ เกย์น้อยอีหลีติเกย์น้อยอีหลีติมัน <laughs> พี่น้อง พวกเจ้านี่นะอันคนใดที่เชื่อว่าเล่าเว้านี่นี่แหละเขาเอิ้นว่าเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ผู้ใดที่ไปเชื่อคำผู้ใหญ่บ้านเว้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เว้าว่า ขอยุติบทบาทการเป็นชายมาเป็นเกย์น้อยเนี่ย พวกเจ้าเป็นแก๊งเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข่อยบอกแล้วว่า มันเป็นการตลาดของเพิ่นกับบ่มีผู้ใดเชื่อข่อย โอ้ยเนาะเป็นจังไดล่ะพากันโจมตีกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูเห็นมันท่าทางมันก็ใช่โน่นนั่นนี่ มันเป็นมาตั้งนานแล้วโทษแต่ผู้หญิงจังสั่นจังสินี่ไง กูบอกแล้วกูว่าแล้วมันเป็นพวกมึงก็ไม่เชื่อกูฮะเนี่ยสุดท้ายเป็นจังไดเขาประกาศขอยกขอนี่ยุติบทบาทการเป็นเกย์พี่น้องอ้าปากเปงเซงบ่ล่ะอ้าปากเปงเซงอ้าปากตีเตยบ่ล่ะแม่นบ่เนี่ยบางคนก็บอกว่าโอ๊ยข่อยก็ว่าอยู่ว่าเราบ่ได้เป็นดอกแล้วการตลาดเชื่อคำข่อยบ่พี่น้อง ว่ามันเป็นการตลาดของเพิ่นเพิ่นน่ะสิเฮ็ดอันใดกันแล้วแต่ที่ว่าได้เป็นเดือดร้อนคนอื่น ให้มันเป็นดราม่าขึ้นมาให้มันมีคอนเทนต์ให้มันมีอันนั่นอันนี้ขึ้นมาพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะเพิ่นสิบ่เฮ็ดอีหยังที่แบบว่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วมาเป็นดราม่าแล้วก็มีชื่อเสียงอ่ะเพิ่นบ่เฮ็ดนะซุ่มปึกกับปึกคักปึกแน่ปึกบ่เกรงใจไอ้ผู้นั่นผู้นี้ปึกแบบไอ้หยังล่ะปึกแบบบ่บรรยะบรรยังน่ะแม่นบ่ เขาเอากระแสข่าว เขาเอาคำว่า เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ อันโซเชียลบิสเนสน่ะพี่น้อง การตลาดทางโซเชียลอะนะ เอ้ย พวกเจ้า พวกไอ้หาธุรกิจหากำไรอะนะ เฮ็ดธุรกิจทางโซเชียล นี่แหละนะ มันจะสิปึกหลาย ซุมปึกฟ้าปึกหมอกปึกกะหลืน อันพวกที่เสียไปแล้ว อัน FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เสียไปแล้วก็ฟ้าวกลับมา <laughs> ไม่เป็นไร เราเข้าใจ เราก็รักเหมือนเดิมนะ ว่าซั่น <laughs> พวกเจ้าเนี่ยเป็นเหยื่อการตลาด เป็นเหยื่อของไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย เป็นเหยื่อของการตลาดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ เปลี่ยนบทบาทอย่างไวอะเนาะ โว้ย ขนาดไปแสดงไอ้คอนเสิร์ตอยู่ไอ้ อิหยังก็ล่ะ ไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่เพชรบูรณ์เนาะ อุ้มพระดำน้ำอะนะ ช่องข่าวช่องใหญ่ก็ไปสัมภาษณ์เนาะ โอ้ย เนาะ เมื่อวานนี่ก็ ว้าย ถึงบัฟฟาโลแล่นแตกกันสวดๆอยู่ เอาไปเนี่ย เอาไปตีข่าวอะนะ เห็นไหม เชื่อคำที่กูพูดไหม มันกินกันกับบาร์โฮส สุดท้ายมันไปไม่รอด มันก็เลยออกมาพูดว่ามันเป็นเกย์น้อย เขา เฮ้ย สูไปว่าเขาแต่แรกแล้วว่าเขาเป็นเกย์ เป็นกระเทย เป็นนั่น เป็นนี่ เป็นเก้ง เป็นกวาง สุดท้ายเขาก็เลยออกมาเว้าให้สูไอ้แบบว่าดีใจจักคราวหนึ่ง สูก็พากันดีใจปึ๊บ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 นะ บัดพอเขาเว้าแล้ว ต่อมาสิบอกว่าจั่งใด ไม่จริงหรอก มันเป็นเกย์นั่นแหละ แต่มันมากลบเกลื่อนเฉยๆ ถ้าเบิ่งได้ว่าบ่เชื่อ พวกเจ้าสิว่าบ่ นั่นแหละ ก็เป็นคนดังเนี่ยมันก็ลำบากจังซี่ล่ะนะ อยู่ซื่อๆคือสอดเนี่ย บ่ต้องไปวุ่นวายกับผู้ใด นะ แม่นบ่ ดังคักหลาย ดังจนบ่ได้หลับบ่ได้นอน เอาบ่ละบัดที่เนี่ย เป็นจังไดละบัดที่นี่ อยากดังหลาย <laughs> จะได้ขอยุติการเป็นเกย์น้อย แม่นบ่ มันก็วายเนาะ ยังก็ล่ะ อันผู้เจ้าผู้ข่อยเนี่ยบ่ปานใดเด้ FC แต่ว่าไอ้ช่องข่าวนี่ติ เพิ่นนำแท้เด้ เพิ่นเอาแท้เด้ พวกช่องข่าว พวกอินฟูทั้งหลายแหล่น่ะ แม่นบ่ เอาอีกเด้อ อีกจักเทื่อหนึ่ง บัดนี้เด้ เรียบร้อยเลย เรียบร้อยแล้วบัดนี้เด้ เขาสิหยุมเอาแล้วบัดนี้เด้ อัน FC ก็ต้องไปเฮ็ดป้ายไฟใหม่อีกแล้วนะ มื้อคืนนี่นะ รักเกย์น้อย <laughs> แสดง เราชอบเกย์น้อย <laughs> FC ก็ต้องไปเฮ็ดป้ายไฟใหม่ ก็ต้องไปเปลี่ยนป้ายไฟใหม่แล้ว บ่ได้เปลี่ยน อันนี้เปลี่ยนตัวหนังสือใหม่อีกแล้ว โอ้ยเนาะ เพิ่นน่ะน่าฮักกะดอ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เห็นบ่เนี่ย มื้อคืนนี่คนไปเต็มเลย นั่นแหละ ข้อยบอกไว้นะ สุดท้ายก็ปิดตำนานเกย์น้อยแล้วบัดนี้ โอ้ยเนาะ เป็นตาเหลือโตนเนาะ อันซุมไอ้ ซุมหยังล่ะ ซุมไอ้ที่ออกไปโจมตี ที่ออกไปด่าเช้าด่าแลงอยู่หั่นน่ะ นี่แหละ เขาเอิ้นว่าคนเก่งน่ะ มีทุกเวอร์ชั่น แม่นบ่ นี่แหละ ต่อไปก็สิลองเป็นอีหยังล่ะบัดทีนี้ เนี่ย ต่อไปสิลองเป็นหยัง ลองเป็นไอ้กระเทยบ่บัดทีนี้ <laughs> เพิ่นลองเป็นเกย์แล้วมันบ่เลิศเนาะ เพิ่นอาจสิลองเป็นกระเทยก็ได้ ต่อไปนี้ขอยุติบทบาทชายแท้ไปเป็นกระเทยอีกละบัดทีนี้ เอาอีกละ <laughs> เอ้ย มื้ออื่นสิเป็นหยัง มื้ออื่นน่ะ สิขอยุติเป็นอีหยัง ปั่นเขาจนดังข้ามมื้อข้ามคืนจนซุมนั้น หัวทิ่มหัวขิดหัวขวมไปบัดนี้เด้ หัวดุดคันนาไปแล้วซุมพวกพวกนั้นน่ะ เอ้ย เนาะ เป็นแบบลาวนี่มันมีหลายคนที่เป็นแบบลาวกระตุ้งกระติ้งแบบนี้น่ะ บ่จำเป็นต้องเป็นอันนี้ดอกนะครับนะ อย่าคิดแต่ว่าเพิ่นสิไปเป็นเกย์ พอเว้าเพิ่นหลายๆ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเป็นเกย์ แม่นบ่ บ่คือผู้ใดบางคนนี่พี่น้อง อันที่ข้อยเคยเล่านิทานไปอะนะ บางคนน่ะนะ เขาบอกว่ามีผัวหลาย เจ้าชู้ มักสวมเขาจั่งซี้นะ สุดท้ายก็เฮ็ดประชดประชันหรือเปล่าบ่ฮู้ เดี๋ยวก็เอากับผู้นี้ เดี๋ยวก็เลิกกับผู้นั้น เดี๋ยวก็เอาผู้นั้นซ้อน เอาผู้นี้ซ้อน โอ้ย พี่น้อง ประชดคักเนาะ <laughs> ประชดหรือใจมักบ่ฮู้ <laughs> เขาบอกว่าผิดศีลข้อ 3 เด้อ เฮ็ดใส่ว่ะ สงสัยมักนะ เปลี่ยนดูๆ แบบนี้เขาสิแล่นนำทันบ่บุเนี่ย อันซุมแล่นนำก้น อันซุมลอกการบ้านนั่นน่ะ กำลังสิลอกการบ้าน กำลังสิขอยุติการเป็นผัว ก็ต้องเอาไปเอามาก็สิยุติบ่ ยังก็เว้าบ่ทัน คิดบ่ทันซะแล้ว เอ้ย เอา ตามนั่นแหละ สบายดี สวัสดีครับ